สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้เราอยู่กับที่งานร้อยเก้าปีของมหาวิทยาลัยเทพสตรีนะคะ งานมีถึงวันที่ สิบสองถึงยี่สิบเอ็ด ค่ะ เราไปพบกันข้างในเลยจ้ะ
ค่ะ ไป
ไปกันเลยครับ
เดี๋ยวเราไปโซนของเล่นก่อนเนาะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นโซนสินค้าสวรรค์เนาะแล้วก็ข้างในก็จะมีเครื่องเล่นมากมายเลยนะคะ ตรงนี้ไวกิ้งค่ะไวกิ้ง
อ่าไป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 นู่นนู่นนู่นอย่าลืมอย่าลืม
ก็ ทางนี้นะคะเครื่องเล่นหลายอีกหลายชนิดเลย นะคะ
เอา อ่ามีทั้งเอ่อมีชิงช้าสวรรค์แล้วก็มีรถไฟด้วยนะครับ แล้วก็ส่วนนี้ก็จะเป็นโซนกิจกรรมอย่างอื่น เช่นเออยิงปืนด้วยครับ
ค่ะ
เพื่อรับของรางวัลมากมายครับ
โอเคค่ะ งั้นเราเดินไปดูของกินกันเลยดีกว่าไหม
พวกเราก็มาถึงเออตึกวัฒนเทศแล้วนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะพามาดูข้างในนะครับว่าข้างในนั้นมีอะไรบ้างครับ ไปกันเลยครับ
ไปเลย งั้นเดี๋ยวพวกเราขอลาไปก่อนนะคะ แล้วก็ไม่
บ๊ายบายครับ